วัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวสปริงนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านนี้ ขายที่สะพานเหล็กนะครับ มา เล่นแบบนี้ก็ได้หรือจะเล่นแบบอื่นก็ได้ ลงบันไดก็ได้ เดี๋ยวผมเปิดก่อน ไม่ได้รีวิวอยากแกะมากเลย อยากเล่นมาก แต่ต้องรีวิว โอ๊ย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 เอามาจับขึ้นมาวาง เหมือนหนอนเลย เล่นแบบนี้ก็ได้โอ๊ย นี่ครับ นี่ แป๊บนึงครับ แล้วปุ๊บพังพังพังเดี๋ยวเนาะ ปุ๊บปุ๊บนี่ไง ทำยืดเลยนี่ทำแบบนี้ น้องเล่นเบาๆ นี่แป๊บนึง ทำแบบนี้ได้ด้วยเดี๋ยว แป๊บเดี๋ยวหันกล้องไว้ ตรงนี้ก่อน คุณไม่เห็นนะโทษ นี่นะมีเก้าอี้วางตรงนี้ครับ เห็นไหม โคตรเท่ โคตร เท่ไอ้แค่งับได้เลย ไอ้แค่งับบอกเลยสปริงยืด อยู่ สปริงมันจะยืดออกมา เห็นไหม หันมาตรงนี้ดีกว่าทุกคนดูนะคนดู แต่ผมเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ก่อนแป๊บ มันจะเป็นแบบนี้จืด จืดจืดจืด
ผมพา มันไปลงบันไดให้ดู
ฮะ นี่ครับ
ผมพามันไปลงบันไดให้ดูบอกว่าเดินขึ้นมา
ผมพามาดูอะไรให้ดู
ลงบันได
ลงบันได แป๊บนึง เดี๋ยวผมถือ ไป แป๊บนึง จะไม่เห็นผมก่อนนะครับ ไม่เห็นแล้วเอาโหตัวออกเรื่อง โอ้ยยอยยพร้อมหรือยัง โอ้ แป๊บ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  แป๊บนึงนะครับขอโทษมันผิดปุ๊บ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 แล้วมันจับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวหยิบขึ้นมา นั่งตรงๆนะต้องตั้งตรงๆนะ ตั้งตรงๆแบบนี้ อะไรอยู่เนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหม ว้าย อะไร บายบายครับ